นะครับ ติดตั้งลงรถเรียบร้อยนะครับ ทดสอบ 4 step step แรกเช็คเฟสลำโพงนะฮะ ตอนนี้ทำการเช็คเฟสลำโพง ประตูเรียบร้อยนะครับ ทดสอบแผงหลังนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ เฟสลำโพงถูกต้องนะครับ ต่อมาทดสอบ sound light ครับ ปิดเปิดไฟฮะ
ไฟครับ
ปิดไฟไฟดับนะครับ จะเห็นว่าหุ้มหนังเป็นสีดำตัดด้วยสีเทานะฮะ มาดูฮะ เป็นเทาควันบุหรี่ฮะ แผงหลัง 8844 ฮะ เปิดไฟครับ ตอนนี้ทดสอบเสียงกันหน่อยนะครับ 8844 นะครับ แผงหลังนะครับ ขับด้วย Power Amp ตัวนี้ฮะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ YSK ซาลาเปาและ YSK เฟสปลั๊กนะครับ มาดูต่อนะฮะ Power อีกหนึ่งตัวฮะทำหน้าที่ขับ sub 12 นิ้วแม่เหล็ก 3 ก้อนนะครับ ภายใต้แบรนด์ YSK สำรองไฟด้วยครับ X 1 ล้านไมโครฮะ ดูต่อที่แผงหลังนะครับ แล้วก็มาดูต่อที่ประตูหน้ากันเลย เครื่องเล่นเดิมตัวรถแถมบลูทูธหลังฟรี 1 ตัว preamp 7 band นะครับ power ใต้เบาะอีกหนึ่งตัวฮะทำหน้าที่ขับแผงประตูหน้า ขึ้นท่อนใหญ่ 8844 ฮะ เป็นไฟสเต็ปทุกจุดเลยนะฮะ ประตูนี้ก็ไฟสเต็ป ประตูขวาไฟสเต็ปนะ รวมถึงแผงหลังก็ไฟสเต็ปฮะ โจ๊ะโจ๊ะกันไปเลยนะครับ นี่เป็นการทดสอบ four step นะครับ แสงสีเสียงครบครันเลยนะฮะ ไฟสเต็ปแผงหลัง 16 สเต็ปนะครับ ไฟกระบะแอมป์และไฟในตู้เป็น RGB มีรีโมทควบคุมนะ ควบคุมผ่านรีโมทตัวนี้นะ นะดูนะนะกดสีน้ำเงินให้ดูฮะ น้ำเงินครับนะเขียวฮะ แดงครับ ฟ้า มาเล่นได้ครบเลยนะฮะ อันนี้ปรับเปลี่ยนสีนะครับ แบบออโต้นะฮะ มีทั้งหมด 4 โหมดนะฮะ ใครอยากได้แบบนี้ inbox มาหาน้าได้เลยนะ All New D-Max FC สุพรรณบุรีฮะ นี่ฮะ เป็น D-Max โฉมนี้นะครับ 2012 ถึง 2019 นะฮะ ดูงานเข้าสายนะฮะ กระบอกฟิวเก็บงานอย่างดีฮะ ปิดประตูให้หน่อยครับช่างปิดประตูให้หน่อยฮะ เดี๋ยวนะจะเปิดเสียงให้ดังกว่านี้หน่อยนะฮะ preamp 7 band นะ สั่งได้อย่างใจฮะตัวนี้ โอ้โห ไฟสเต็ปนี่สวยจัดเลย สวยจัดเลย ไฟสเต็ปทุกจุดนี่มันสวยจริงๆฮะ วิ่งแบบมีชีวิตมีชีวาเลยนะครับ ใครอยากได้แบบนี้ก็ inbox มาหาน้าได้นะฮะ คลิปนี้นะลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ